สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเล่นในหมวดแรงค์นะครับผม แล้วก็รอคู่ต่อสู้เรียกฮีโร่ครับผมก่อนนะครับ เปลี่ยนเล่นก่อน เล่นโรมมิ่งไง
The enemy is picking.
เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวให้พร้อม ระเบิดไปเลยแล้วก็ฟาร์มนะครับผม คาถาต่อสู้ เช็คอุปกรณ์แล้วก็เอ็มเปรม ฝั่งตรงข้ามมีจอห์นสันด้วยเนาะ
Give me a target. Your team is picking.
เราไม่หวั่นครับ ทีมเรามีซันนะผมบรูโน่ก็มาเว้ย แล้วก็ไปดูกันในเกมครับผม ไป มาแล้วครับ Mobile Legends วันนี้ผมก็มาเล่นกูซีออนนะครับผม นักเวทดาบสั้น มหาปลัย กูซีออนนี่ผมก็เพิ่งได้ตัวมานะครับ ก็หัดเล่นไปห้าแมตช์ละพูดง่ายๆเลยก็คือเพิ่งเพิ่งเล่นนั่นเนี่ย กูซีออนเนี่ยเพิ่งหัดเล่นนั่นเนี่ยมีอีกหลายตัวนะที่ยังไม่เคยเล่น ผมเนี่ย skill หนึ่งนะ skill หนึ่งเขาปักดาบไปนะนะปักดาบไปแล้วกดอีกทีหนึ่งปึ๊บก็จะพุ่งเข้าไปหาแล้วกด skill สองปาดาบห้าเล่มกดกลับมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้จูโล่งจูโล่งมาว่าไม่น่ารอดกูกูไม่น่ารอด มาแล้ว อันติผมมาแล้ว จึ๊บ เห็นไหม เวลากดอันติแล้ว skill สองมันจะมาเลยนะครับ skill skill สองกับ skill หนึ่งมันจะมานะครับ เวลากด ulti ตัวลงแม่งก็จริง ตัวลงมันอย่างกวน ปาดับไปอุ้ย จุลงมาว่ะนี่ก่อน <laughs> โอ้ย หนีไม่รอด จำนับเลยอ่ะ โย
An ally has been slain. An ally has been slain. Our turret has been destroyed.
ไป ได้มันหนึ่งคิว ก็โดนเองหนึ่งอ่ะ จอดจอด ชนะมันเนี่ย อุ้ย หายเลยจอสันมา จะแก้เกมยังไงวะเนี่ย โอ้โห ได้จอห์นสันเฉย ไลลากับซันนะ บูโน่ก็แรงนะบูโน่ ตีดีครับตีดีครับรออะไร ตีดีครับ
Enemy has been slain. Our turret is under attack.
เอาไม่รอดเลย โอ้ แต่ว่ามันต้องล้วงอ่ะ เนี่ย แบบนี้ต้องล้วงแบบนี้ ต้องล้วงแบบนี้ต้องล้วงแบบนี้ต้องล้วงแบบนี้ โอ้ย จอห์นสันมาเลย จอห์นสันมาแล้ว
Warming up for a bit of argy bargy. On my words. Now!
<laughs>
Is under attack.
จบเลยเกมนี้ เออ แพ้เร็วเกิน ดาวรถเลยอ่ะ